เราต้องไป กลับครับ แต่มาผิดทาง โอ้โห ก็ถึงแล้วนะครับ แต่ว่า ยังหา เส้นทางไปไม่ได้ วันนี้จะต้องขึ้นไป บน เขาหินตั้งให้ได้นะครับ ทางไปก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็ดูเหมือนจะมีเมฆฝนมาด้วยนะครับ เปียกไม่เปียกไม่รู้ เดี๋ยวเรามา ติดตามกันต่อเลยครับ รอดหรือไม่รอด ทางเข้าก็จะเป็น ประมาณ ป่ากล้วยเลยครับแบบนี้เลยแต่ก็ดีอย่างหนึ่งนะครับ ที่มันก็ยังมีอ่าเป็นเป็นทางเดิน ให้เราเดินเข้าไปได้ง่ายขึ้นแบบนี้ นะครับ ไปกันเลยครับ เดินมาก็จะเจอป้ายมี ป้ายชี้ไปนะครับ ไปที่เขาหัวหมวก เดินขึ้นเขามาได้ ครึ่งทางแล้วครับ ฝน ลงเม็ดด้วย ก็ ยังต้องเดิน ขึ้นเขาอีก ไปเรื่อยๆนะครับ โอ้ ไปต่อครับ ใกล้ถึงแล้ว อีกนิดทางข้างหน้าก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ ไปครับ ขึ้น โอ้ จะชันสักแค่ไหนเชียว ไป ใช้ได้เลยครับ ตรงนี้ โอ้โห ชันถึงสี่สิบห้าองศาได้เลย แต่ยังดีนะครับ ที่ยังมีเชือก ให้ไต่จับ ขึ้นไป สาย adventure นะครับ ชอบผจญภัย ปักพิกัดมาได้เลยครับ สุดยอดครับ ไม่ไหวครับ เหนื่อย แล้วก็ชันมากเลย ก็ในกล้องอาจจะมองไม่ไม่ไม่ค่อยจะรู้เรื่องนะครับ ว่ามันมันชันหรือมัน ลาดชันขนาดไหนนะครับ แต่เดี๋ยวถ้าดูผมลองแพนกล้องไปข้างบนครับ เนี่ยนะครับ ถ้าผมมองเนี่ยเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้เลย นะครับ เนี่ยต้องเดินขึ้นไปแบบนั้นนะครับ เนี่ยนะครับ จะเห็นความลาดชันของมันลงไป นะครับ ไปต่อ ยังไม่จบแค่นี้ยังไม่ถึง วันนี้ต้องพิชิตให้ได้ นะครับ เขาหินตั้งหรือว่าชื่อจริงๆของเขาชื่อว่าเขาหัวหมวกนะครับ ไป เฮ้ย เหนื่อย ถึงหรือยัง ไป ถึงแล้ว โอ้ เอา ดู ถึงแล้ว ในที่สุด มาถึงแล้ว ผาหินตั้ง นะครับ ที่เราต้อง เดิน ใหญ่มาก แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นเป็นหน้าผานะครับ ซึ่งก็แปลกอยู่เหมือนกันครับว่าหินเนี่ยมันมันมันตั้งน่าจะล้มนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ล้ม นะครับ คล้ายๆกับ สถานที่ที่หนึ่งครับที่จันทบุรีนะครับ ก็จะคล้ายๆกันเลย นะครับ ก็เห็นแล้วก็หายเหนื่อยเลยนะครับ เพื่อนที่ชอบนะครับผจญภัยหรือว่าสาย adventure นะครับลอง ลองมากันดูนะครับลองปักพิกัดไปที่ น้ำตกกระอ่างนะครับอยู่ที่อำเภอ นะครับบ้านนานะครับจังหวัดนครนายก นะครับ ก็ลองดูนะครับว่า ทัศนียภาพหรือวิวสวยงามขนาดไหนนะครับ นี่นะครับ นะครับ วิวสามร้อยหกสิบองศาเลย นะครับ